นี่ร้านไถนาพ่อแม่พี่น้อง ปาดโธ่ สเปคเลย <laughs> เออ เหงาว่าไถนา ไถนาผู้เดียว <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สุกสิไปเก็บหอยกับแม่ใหญ่ปุง นี่ทุกคน คลองชลประทานเอาน้ำขึ้นเฮ็ดนาเนาะ เฮ็ดนาแซง นี่นาสาวสุก นาสุก นี่อีพ่อไถนาอยู่ลุ่ม พ่อใหญ่ด้านไถนาอยู่พู้นเนาะ ซื้อน้ำไปให้พ่อใหญ่ด้านกิน <laughs> แม่ใหญ่ปุงถ่าแล้ว โอ้ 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 ตกคลอง ตกคลอง ขัวข้ามกับพี่น้องเอ้ย น้อยๆ หนึ่ง ตกลงนี่ก็จมแล้วนี่ เอาแม่ใหญ่ปุงสบายดีนะ
สบายดี
สบายดีพี่น้องแน่ โอ้
มีลูกก็สบายดีพี่น้อง
<laughs> สบายดีพี่น้อง แม่ใหญ่ปุงสิกินดีโดด เที่ยงเพิ่นมาเฮ็ดนาอีนี่พี่น้อง นี่แหละคลองชลประทาน คลองเอาน้ำขึ้นมา เขาจะเพิ่นเอาท่อจูบเนาะ เอาท่อจูบขึ้นพุ้น นี่เด้พี่น้อง มันลงมานี่ ป๊า คักอีหลี มื้อนี้สิลงไปเก็บหอยกับแม่ใหญ่ปุงพี่น้อง นี่ มันก็จะเป็นฮ่องลงไปพุ้นเลยเนาะ เอาแม่ใหญ่ปุงสิมาย่างไวแท้ ไปทุกคน เฮาสิลงไปเก็บหอยมื้อนี้ ผู้พ่อใหญ่ด้านไถนาอยู่ลุ่ม ผู้ไปไสล่ะ ผู้ โอ้ เอาท่อจูบมาเนาะพี่น้อง จูบมาแต่คลอง ดูดมาแต่อันนั้นคลองเพิ่นปล่อยน้ำมาหั้นแหละ นี่มันก็จะลงไปแบบลงไปในฮ่องจั่งซี้เลย ป๊า น้ำใสดีพี่น้องเอ้ย น้ำมาแต่แม่น้ำเซโดนแหละพี่น้อง เพิ่นสิมีจักรโปมขึ้นเนาะ จักรใหญ่อยู่ จักมื้อสิไปอันนั้นถ่ายเห็นเนาะ สิไปเฮ็ดคลิปอยู่ หม่องจักรใหญ่ๆ ที่เพิ่นอันนั้นจูบน้ำขึ้นมาจากน้ำอันนั้นน้ำเซ นี่พี่น้อง ป๊าโธ่ ป๊าโธ่ สเปคเลย เพิ่นตกกะไว้แล้วพี่น้อง เขาเจ้าตกกะไว้ สิดำนา แต่ว่านาสุกนี่สิหว่านเอาเนาะทุกคน เพราะว่ามันกะเฮ็ดหลายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาสามท่ง มีแต่เช่าเขาเฮ็ดเบิด บ่ได้แม่น บ่ได้มีนาตัวเองเนาะ เช่าเขาเฮ็ดเบิด ป๊า นี่ก็เป็นฮ่องลงไปพุ้นเลยพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ อยู่บ้านคีรีพี่น้อง กะเพิ่นก็จนยะเอาเลย เฮายังหากะมาไถ อีพ่อเพิ่นมาอีพ่อพร้อมเฮ็ดอันนั้นทุ่งนั้นเด้เอา หว่านเอาพี่น้องเอ้ย หว่านเอาน้ำเลยก็ หว่านกะไว้ดำน้ำปนกัน เพราะว่า มันสิอันนั้นนะมันหลาย หว่านเอาพี่น้องเอ้ย นี่เนาะพญานาคไทยไว้เรียบร้อยแล้ว ป้า บรรยากาศตรงนั้นดีพี่น้อง เหมือนสิลงมาเก็บหอยกับแม่ยายปุง ผู้แม่ยายปุงก็ฮอดพุ่นน่ะ ไป มีแต่ไห้ใหญ่พี่น้องเอ้ยคันดำเอานี่ก็ป้า บักหึงๆมาเลยนี่2-3มื้อ ไห้ใหญ่ตัวนั้นแฮ่งคัก ดำกับสาวพลเนาะสุกดำกับสาวพล ปีกายนี่บ่ได้ปีกายนี่แม่นเด้ จักมื้อเนาะ เฮ็ดนาสองทุ่งปีกายนี่ปีนี้เพิ่มมาอีก มีแต่เสาเขาเฮ็ดเบิดพี่น้องเอ้ย ผู้พญาลานไถนา พญาลานไถนาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย บ่มีไผเปลี่ยนเนาะ พญาลาน <laughs> พญาลานบ่มีลูกเขย <laughs> อีพญาลานไถนาผู้เดียวพี่น้อง รับสมัครคนไถนา <laughs> สิมีหอยอยู่บ่นี่ มือเหลือง พญาลานไถนาพ่อพี่น้อง ปาดโธ่สเปกเลย <laughs> เออเหงาว่าไถนา
พี่น้อง
ไถนาผู้เดียว
ไถนาเด้อไถนาเด้อ
พญาลานไถนาผู้เดียว จนเราบอกว่าอันนั้นสิแอบซุกไถนาพี่น้อง <laughs> ใส่แล้วผมมีปรุงไปหอดเลย พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาเก็บหอย <laughs> กำลังไล่สี่ห้าหน่วยนะ อุ้ย แดด แดดส่องตา ไม่เห็นหุ่งเลย อยู่ไส หอยอยู่ไส อู้ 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 นี่ไงหอย หอยเชอรี่ หอยเชอรี่พี่น้อง มันกำลังขึ้น มื้ออื่นพ่อใหญ่ลานขาดนาสิลงมาเก็บอีก ลงไฮ่ตัวละไถหั่นบ่ เก็บหอยเชอรี่ไปอบกินพี่น้อง พ่อใหญ่ลานสิขึ้นไปเอานั่น ขึ้นไปเอาท่อขึ้น ใส่ว่าหอยนี่คือบ่มี ฮัลโหล หอยไปไหนหมด โทรหาหอยก่อน ว้าย กำลังจะโทรหาอยู่พอดี <laughs> เออ แนวนี้ก็ไคแหละ ป้า พี่น้อง หูจังสิข้ามมาแต่หึงล่ะ เฮาน่าจะขี่เฮือข้ามมา เออ ไม่ใช่ ย่างมา เฮาน่าจะย่างมาแต่หึงแล้ว เออ ถิ่มมันแห้งๆ โลด มันหายาก บู ว่าซั่น ฮู้ มาเก็บตอนอะไร เครื่องกระสอบพู้น มาเก็บตอนนี้ทำไมมันบ่ทันขึ้นพี่น้องเอ้ย <coughs> มันเข้าปัก มันเข้าไปอยู่ในขี้ดินเนาะ เพราะว่ามันแล้งเด้ น้ำมันแห้ง มันนี่เขาเจ้าพวมเอาน้ำขึ้นมาเนาะ มันกะนะ เพิ่นเอาน้ำขึ้นมาแล้วหอยมันก็ขึ้นจากปัก ขึ้นจากขี้ดินแหละนะคะ ทุกคน อุ้ย เพื่อสิได้ คือจังว่าหายากกะดอก แท้ๆ ผู้อ่องลองอ่องลองอยู่เนี่ยบ่เห็น <laughs> แม่ญี่ปุ่นเฮาไป โอ้ย ถ่ายเห็นทั้งผ้าผู้ โอ้ย เธอเอ๋ย <laughs> แม่ญี่ปุ่นเฮาขุดขนาดพี่น้อง ผู้ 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 สาวเอา สาวเอาแล้ว สู้เก็บหอยผู้เดียวบัดนี้พี่น้อง จังไรล่ะสู้เก็บหอยผู้เดียว โอ้ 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 จ๊ะเอ๋ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ. ອັນຈົນຜຸແລ້ວ ຄືຊິບໍ່ແມ່ນຫອຍ ມີຫອຍແຫຼະ. ວ້າຍ ໂອ້ຍ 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 ປະໂທ້ ກອງອຸລຸອາລາຢູ່ພີ້ນະ ພຸ້ນນະ ພະນະ. <laughs> ໂອ້ຍ ກະລຸມຂ້ອຍກໍຊິມາຢູ່ໄກແທ້ເດ້ເນາະ. ກະລຸມແຕກ. ແນະນຳຄຸນນະ ແນມບໍ່ເຫັນ ເອົາຊະ. ເນະ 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 ຫອຍເສຍ. ບໍ່ມີເສຍເນາະລຸ້ນນີ້. ວ້າຍ ມັນນອນ ມັນອັນນັ້ນ ມັນເຫງົາເນາະ ມັນຢູ່ນຳກັນ. ໂອ້ ໜ່ວຍໃຫຍ່ເວີຍ. ໜ່ວຍໃຫຍ່ໜ່ວຍດຽວພີ່ນ້ອງ. ປ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຫອຍໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ. ໂອ້ ແມ່ຍີ່ປຸງແບກຈົກຖ້າເຮົາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ຍີ່ປຸງຢາກເມືອແລ້ວ. <laughs> ແມ່ຍີ່ປຸງມາຂຸດຄັນນາໃຫ້ພໍ່ໃຫຍ່ລ້ານ ເຮົາມາລົງເກັບຫອຍ. ເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຈະມີອີ່ຫຍັງເນາະ ຖືກ້ອງກໍມາຍຸມາຍະຢູ່ ປິ່ນຊ້າຍປິ່ນຂວາຢູ່ ປິ່ນນຳຫອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາດຊິເມືອແທ້ໆ ຢຽບຫອຍໜ້ອຍໜຶ່ງແມ່ເອີ ຈັກໄປຖິ້ມເກີບໄປໃສລະບັດນີ້. ໂອ້ ເຈັບຫົວເຂົ່າ. ໂອ້ ນີ້ໄງເກີບฉัນ. ພີ່ເຂົາມາຈອດລົດໄວ້ພີ້ ລ້າງກ່ອນ. ໂອ້ຍ ສຸກູ.
ພໍໄດ້ອົບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິອົບກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງມື້ອື່ນ ຂັງໄວ້ຄືນໜຶ່ງກ່ອນ ລ້າງລົດກ່ອນ. <laughs> ໃສ່ເກີບນ້ອງພຸ້ນມາ ໃສ່ເກີບນ້ອງດຳ.com ມາ. ອ້າຍ ວ້າວ ລ້າງຕີນກ່ອນ. ອ້າຍ ຕົກຄະນະແລ້ວບັດນີ້ ໄປ ຈະບໍ່ເມືອເອົາຊະໄປ. ມີປຸງຄືຄະນະພີ່ນ້ອງ ບານຄະນະແລ້ວມີປຸງເບິ່ງ ສັບຂາຂ້ອຍໄດ໋. ໜຶ່ງໂຕນພີ່ນ້ອງ. ມາແຕ່ເກັບຫອຍແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະລຸມບັກໃຫຍ່ໆມັນ ກະລຸມບັກໃຫຍ່ໆ ຫອຍໜ້ອຍດຽວ. <laughs> ເຮັດຄືໜ້າເວີຍ ອວຍມາເຫັນໜ້າຕົວເອງ. ສະຫວັດດີຄ່ະ <laughs> ປີນກ້ອງລະ <laughs> ກ້ອງ.